คุณแป้งว่าเราควรจะเก็บเงินเดือนละกี่บาทดี
ถ้า โดยทั่วไปนะคะจริงๆก็คือ10%ของรายได้เอาจริงๆแค่เริ่มอะแค่เริ่มก็ดีแล้วสำหรับทุกวันนี้ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ อ่า ดีแล้ว ถ้าพี่อยากจะเก็บเงิน1,000 บาททุกๆเดือนเนี่ยควรทำยังไงดี
ข้อหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือเราต้องออมเงินเลยเมื่อเงินเดือนออก
จ้ะ ออกปุ๊บออมปั๊บ
ใช่ออกปุ๊บเอามาออมเลย1,000 แยกไว้เลยทุกเดือนเดือนละ1,000เดือนละพันเนี่ยถ้าเราทำได้ค่ะ1ปีเรามีแล้ว
อืม จ้ะ เฮ้ย12,000
12,000แล้วทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเป้าหมายอ่ะมันสำเร็จได้นะถ้าเรามีวินัยพอ
อืม วิธีที่สอง
วิธีที่สองเขาบอกว่าให้เราอ่ะหาแรงบันดาลใจในการออมเงินการตั้งเป้าหมายทางการเงินเนี่ยอาจจะแบบพี่เอกวันหนึงอยากได้รถอยากได้บ้านก็ต้องอยากออมเงินใช่ไหมคะแต่ใช่แล้วแต่ถ้าเป้าหมายนั้นมันดูยิ่งใหญ่เกินไปให้เราลองขยับสเกลลงมาเล็กๆลงก็ได้ค่ะ
อ่า ครับ มีเป้าหมายไว้ อืม เปลี่ยนเป็นโมเดลก็พอ
โมเดลแบบตุ๊กตาไม่ใช่อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือการทำบัญชีรับจ่าย
อ่า โอ้อันนี้ต้องทำ
หลายๆคนใช่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ทำเพราะ
โอ้ยาก
มันยากแล้วก็ที่ได้ยินมาตลอดเลยคือก็รายจ่ายมันเยอะกว่า
ใช่ จดไปมีแต่รายจ่ายไงไม่มีรายรับเลย
<laughs> เออ ไม่มีกำลังใจทำแต่จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญมันคือมันจะได้เห็นนั่นแหละค่ะว่าเราไปใช้อะไรล่ะที่มันเยอะ
ใช่ทุก อืมก็จะได้ลดลงปรับลง
อ่ะ ใช่เราจะได้เอามาลดตรงนั้นแล้วก็นำไปออมได้มากขึ้นนะคะ
ซึ่งจริงๆ1,000 บาทก็ไปอยู่ในรายจ่ายได้นะถูกไหมเราจะได้รู้เลย
ใช่ ใช่ๆก็คือเขาเรียกว่าจริงๆแล้วมันคือเงินออมอะถือเป็นรายจ่ายอันแรกเลยที่เราต้องทำเมื่อเราได้รับเงินเดือนข้อสุดท้ายก็คือการหารายได้เพิ่มหรืออาชีพเสริมนั่นเองทุกวันนี้การมีรายได้ทางเดียวเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วใช
อืม อืมอาชีพเสริม ไม่พอเนาะไม่พอแต่พี่ชอบขับมอเตอร์ไซค์อาจจะไปเป็นไรเดอร์นี่ชอบขายของก็ไปเป็นแม่ค้าออนไลน์อ๋อ
่ อา เป็นแบบแม่ค้าออนไลน์ขายของในช่องทางออนไลน์ซึ่งลองไปดูค่ะความถนัดของตัวเองว่าเราถนัดอะไรเราชอบสิ่งไหนแล้วก็เอาสิ่งนั้นน่ะมาทำรายได้ให้ตัวเองค่ะ
ทำอาชีพเสริมก็อย่าหักโหมจนเกินไปทำให้กระทบกับงานหลักเพราะว่าถ้างานหลักหายเนี่ย1,000ก็ไม่มีให้เก็บนะจ๊ะ
ใช่ งานหลักใช่แล้ว มันก็ ใช่แล้วค่ะขา
จริงๆเก็บแค่เดือนละพันก็เป็นเงินล้านได้นะเพราะอย่างที่บอกเนี่ยปีหนึ่งหมื่น
ใช่ 12,000
12,000 10 ปีก็120,000 100 ปีก็1,200,000เป็นเงินล้านละสบาย
โอ้โฮ ก็อาจจะอย่างนี้ค่ะ เมื่อเรามีความพร้อมมากขึ้นนะคะลองเขยิบเข้าไป
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับอ่า อืม
จากสมมติเดือนเดือนละพันต่อไปเป็น2,000 3,000
หรืออย่างที่พี่แป้งบอกตอนแรกแหละ10%
ใช่
10%กำลังดีกำลังดี
ค่ะใช่ๆเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ
ครับ จ้า